สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับ และเราก็กลับมาเจอกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด โดยในโปรแกรมวันนี้ครับ ก็จะเป็นโปรแกรมประจำวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผมและทีมงานศุภชัยก็ได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องทีมชาติมาชิมลางกันก่อนกัน สี่ คู่ด้วยกันครับ โดยคู่แรกนะครับก็จะเป็นการพบกันของยิบรอลตาร์จะพบกับทางด้านสกอตแลนด์ เกมคู่ที่สองครับโครเอเชียจะพบกับมาซิโดเนีย เกมคู่ที่สามทีมชาติอังกฤษจะพบกับทางด้านบอสเนีย และเกมคู่ที่สี่ครับเยอรมนีจะพบกับทางด้านยูเครน และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว ที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับ กับเกมในคู่แรกของเราครับ โดยยิบรอลตาร์ทีมในอันดับที่ สองร้อยสาม ของโลก พวกเขาก็จะพบกับทีมอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกอย่างสกอตแลนด์ และกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา สาม ลูกครึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งยิบรอลตาร์ใน ห้า เกมหลัง มันก็ยังเป็นเกมอย่างเป็นทางการทั้งหมดทั้ง ห้า เกมเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมยูโรรอบคัดเลือก สาม เกม แล้วก็เป็นเกมเนชั่นลีกอีก สอง เกมด้วยกันครับ โดยสถิติผลงานที่ออกมาในตอนนี้ยิบรอลตาร์ก็ยังคงไม่เคยเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว ซึ่งผลงานที่ทางฝั่งยิบรอลตาร์แพ้ไปเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นยูโรรอบคัดเลือกครับ ที่บุกไปแพ้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปถึงสกอร์ สิบสี่ ประตูต่อศูนย์ครับ แต่เกมต่อมาก็เป็นเกมยูโรรอบคัดเลือกอีกเช่นกัน ที่ทางฝั่งของยิบรอลตาร์ก็เปิดรังโดนอัศวินสีส้มฮอลแลนด์บุกมาถล่มถึงรังด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์ โดยที่ผลงานใน สอง เกมหลังครับยิบรอลตาร์ก็แพ้ทั้งลิทัวเนียมาในเกมเนชั่นลีก สอง เกมเย้าเยือน ในสกอร์เดียวกันที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทั้ง สอง เกมครับ และที่สำคัญในตอนนี้ก็เป็น สิบสี่ เกมติดต่อกันมาแล้ว ที่ยิบรอลตาร์ก็ไม่เคยเจาะประตูทางฝั่งคู่แข่งของตัวเองได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งสกอตแลนด์ในตอนนี้ครับ ห้า เกมหลังสุดผลงานของสกอตแลนด์ก็ไม่เคยน้อยหน้าทางฝั่งยิบรอลตาร์เช่นกัน เพราะในตอนนี้เองสกอตแลนด์พวกเขาก็ยังไม่เคยสามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยผลงานก็ทำได้เพียงไปแค่เสมอไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมครับ ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังสกอตแลนด์ก็บุกไปแพ้กับทางด้านอัศวินสีส้มฮอลแลนด์มาด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ และก็เปิดรังแพ้กับไอร์แลนด์เหนือมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ก็จึงทำให้ในผลงานการทำเงินใน ห้า เกมที่ผ่านมาสกอตแลนด์ก็ยังไม่เคยสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับ ทั้งสองทีมก็เคยเจอกันมาแค่เพียง สาม ครั้งเท่านั้น และกับสถิติที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งสกอตแลนด์ครับที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดทั้ง สาม เกม โดยเกมแรกที่เจอกันในเกมอุ่นเครื่องในปี สองพันแปด ครับสกอตแลนด์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง เกมต่อมาในปี สองพันสิบห้า กับศึกยูโรรอบคัดเลือกสกอตแลนด์ก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะยิบรอลตาร์ไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่ง และกับผลงานในการเจอกันในครั้งล่าสุดครับก็เป็นศึกยูโรรอบคัดเลือกในปี สองพันสิบห้า เช่นกัน ซึ่งนัดนั้นสกอตแลนด์ก็สามารถบุกไปเอาชนะยิบรอลตาร์ไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์ครับ และสำหรับเรทราคาไม้กั้นที่ให้มาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา สาม ลูกครึ่งครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ ถ้าเราดูทางฝั่งของยิบรอลตาร์ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของสกอตแลนด์ในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่ง จุดเก้าเก้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมนี้ครับก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีที่ทางฝั่งของสกอตแลนด์เองก็จะต้องเก็บชัยชนะเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้เนื่องจากผลงานในเจ็ดเกมหลังสุดสกอตแลนด์ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับแต่การโคจรมาเจอกันกับทางฝั่งของยิบรอลตาร์ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นผลดีของทางฝั่งสกอตแลนด์เองครับเพราะในผลงานในช่วงนี้ของยิบรอลตาร์ก็มีผลงานแย่ตลอดมาในช่วงหลังๆแถมตลอด สิบสี่ เกมที่ผ่านมาครับนอกจากยิบรอลตาร์จะแพ้มาทั้งหมดทั้ง สิบสี่ เกมแล้วแต่พวกเขาก็ยังยิงประตูใส่คู่แข่งมาไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวเช่นกันและแม้ว่ากับกระแสที่ออกมาในตอนนี้จะออกไปในทางราคาเสมอกันมากกว่าก็ตามแต่ในส่วนตัวของผมเองแล้วผมก็ยังคงมองว่าสกอตแลนด์ก็น่าจะมีสิทธิ์ครับที่จะเอาชนะยิบรอลตาร์ไปได้ไม่ยากกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่อยู่สกอตแลนด์ดินแดนศิวิไลครับ สำหรับในเกมที่ สอง ก็จะเล่นกันที่สนามสตาดิโอน เอช เอ็น เค ริเยกาในประเทศโครเอเชียครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพตาหมากลูกโครเอเชียก็จะเปิดรังพบกับทางด้านมาซิโดเนีย และกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่งลูกครึ่งครับสำหรับสถิติ Head to Head ในการเจอกันของทั้งสองทีมในตอนนี้ครับ จาก ห้า ครั้งที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งโครเอเชียครับที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม โดยที่มาซิโดเนียเองครับพวกเขาก็ยังมีเกมที่เอาชนะโครเอเชียมาได้ในศึกยูโร สองพันเจ็ด ได้ หนึ่ง เกม และกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดครับโครเอเชียก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะทางด้านมาซิโดเนียมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นโครเอเชียในตอนนี้ ถ้าจะนับรวมจากผลงาน ห้า เกมหลังครับโครเอเชียก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง เกม ซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังโครเอเชียก็บุกไปเสมอกับตูนิเซียมาในเกมอุ่นเครื่องมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ครับและก็บุกไปเอาชนะอียิปต์มาในเกมอุ่นเครื่องได้เช่นกันครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง ซึ่งกับสถิติผลงานที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือ ผลงานในการเฝ้ารังในช่วง ห้า เกมหลังครับโครเอเชียก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนมาซิโดเนียในตอนนี้ครับ ห้า เกมที่ผ่านมาทางฝั่งของมาซิโดเนียก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเกมในการเฝ้ารังครับที่มาซิโดเนียก็เอาชนะอาร์เมเนียมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งโดยที่ สาม เกมหลังสุดครับมาซิโดเนียก็แพ้กับทางด้านมอนเตเนโกรไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับและที่สำคัญกับผลงานในเกมนัดเยือน ห้า เกมหลังมาซิโดเนียก็เก็บชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมครับและกับเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในตอนนี้ครับเรทราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นโครเอเชียครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าแปด และถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนมาซิโดเนียในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสที่ออกมาครับก็ยังคงมีการเอียงมาในทางฝั่งของทีมเยือนมาซิโดเนียมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งถ้าเราดูจากราคาค่าน้ำที่ออกมาในตอนนี้ก็มีสิทธิ์นะครับที่ทางฝั่งทีมเยือนมาซิโดเนียก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้มากกว่า เพราะแม้ว่าทางฝั่งของโครเอเชียครับจะเก็บชัยชนะมาได้ สาม จากใน สี่ เกมล่าสุด แต่ถ้าเราจะสังเกตดีๆนะครับทางฝั่งของโครเอเชียก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่เกมเดียวจาก เจ็ด เกมหลังเท่านั้น และที่สำคัญครับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศ ยังคงได้มีการเอียงมาในทางฝั่งของทีมเยือนมาซิโดเนียมากกว่าในตอนนี้ และดังนั้นก็แน่นอนครับว่าในมุมมองของผมเองในเกมคู่นี้ ผมก็ยังคงมองว่าฝั่งที่เป็นฝ่ายจะกินราคาไปได้มากกว่าในเกมนัดนี้ ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนมาซิโดเนียครับเพราะอย่างน้อยๆในเกมนี้ทางฝั่งของทีมเยือนก็น่าจะบุกมาแบ่งแต้มจากทางฝั่งของโอเชียไปได้ เพราะอย่างน้อยๆนะครับเพราะอย่างน้อยๆในเกมนี้ครับทางฝั่งของทีมเยือนก็น่าจะบุกมาแบ่งแต้มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นโครเอเชียได้กับสกอร์ที่ให้ในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่อยู่มาซิโดเนียน่าเชียร์กว่าครับ เกมในคู่ที่ สาม ทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็จะเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของทางด้านบอสเนีย และกับราคาไมกั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับสถิติที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นสถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเกมที่เปิดมาในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองในทุกรายการครับเพราะถ้าเราดูจากสถิติจากกราฟที่ออกมาในตอนนี้ทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษครับในเวลาที่พวกเขาอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าทัพสิงโตคำรามก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์จากเกมในทุกรายการที่เปิดมาในราคานี้ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนบอสเนียครับกับสถิติผลงานที่ถูกมองว่าเป็นรองทางฝั่งของทีมเยือนก็สามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในทุกรายการที่เปิดมาในราคานี้เท่านั้นครับและถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานจาก ห้า เกมหลังครับทางฝั่งของทัพสิงโตคำรามอังกฤษพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นโดยในผลงานที่เหลือครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอให้กับมาซิโดเนียกับเบลเยียมไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งเกมครับซึ่งกับผลงานใน สอง เกมหลังก็ยังเป็นเกมอุ่นเครื่องในถิ่นเวมบลีย์ที่ทางฝั่งของทัพสิงโตคำรามอังกฤษก็เป็นฝ่ายเปิดรังแพ้กับทางด้านทีมชาติบราซิลไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งและก็ปิดท้ายด้วยการเปิดรังเจ๊ากับทีมอันดับที่ สี่ ของโลกอย่างทางด้านเบลเยียมมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนบอสเนียครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานจาก ห้า เกมบอสเนียเองก็ยังมีเกมที่บุกไปเอาชนะลิเตนสไตน์มาได้เพียงแค่เกมเดียวครับโดยในผลงานที่เหลือบอสเนียก็แพ้ไปทั้งหมดทั้ง สี่ เกมและกับผลงานใน สอง เกมหลังบอสเนียก็ยังเปิดรังแพ้กับทางด้านสโลวาเกียและยูเครนไปที่สกอร์เดียวกันทั้ง สอง เกมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและในตอนนี้เชื่อหรือไม่ครับว่า สิบ เกมหลังสุดที่บอสเนียลงสนามพวกเขาก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับสำหรับ line up ที่ได้มาในตอนนี้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นทีมชาติอังกฤษในเกมนี้พวกเขาก็ไม่น่าจะมีรายชื่อของแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าดาวยิงกัปตันทีมจากบาเยิร์นมิวนิกที่ในตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ที่บริเวณหลังครับส่วนในเกมนี้ทางด้านกุนซืออย่างแกเรตเซาเกตก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ครับก็ยังคงจะใช้ทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูจากทางด้านเอเวอร์ตัน โดยที่คู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ในเกมนี้ก็จะใช้บริการของมาร์คเคฮี จาเรตแบนเวตโดยที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านแอชลีย์คอนซาจากแอสตันวิลล่าและคีแลนทิเปียจากนิวคาสเซิลโดย สาม แดนกลางในวันนี้ก็จะโยกทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ในแดนกลาง โดยก็จะเล่นเคียงข้างกับดีแคนไลท์กับคอนอร์กาลาเกอร์ โดยที่ใน สาม ประสานในแนวรุกในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นแจ็คกิริชจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จารอดโบเวนจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยที่จะมีโอลี่วัตกินศูนย์หน้าจากแอสตันวิลล่าลงสนามเป็นหน้าเป้าในเกมนัดนี้ครับส่วนทางด้านฝั่งฝั่งทีมเยือนบอสเนียกับเกมในนัดนี้พวกเขาก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานเออร์มินบิคาซิสและซีอาร์โคลาซินัสโดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซืออย่างเซอร์เกย์บาบาเลสก็น่าจะจัดทัพให้ดูทีมมาในระบบ ส ม สี่ หนึ่ง สอง โดยในเกมนั้นนี้ครับจากรายงานที่ได้มาก็จะยังไม่มีรายชื่อของทางด้านมิราเลมปานิชกับทางด้านอิบราฮิมเซฮิชสองแข้งตัวเก่าที่ก็ได้ retire จากการรับใช้ทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยในเกมนัดนี้ผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังคงมีอยู่ก็น่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างทางด้านเอดินเชโกเออร์เมอร์ดินเอมิโลวิชศูนย์หน้าจากอัลสบวกในเยอรมันส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ในตัวปั้นเกมในนัดนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านฮาริสไฮรานิโดวิชเพลย์เมเกอร์จากคาซิมปาซาจากลีกตุรกีโดยที่กองกลางในวันนี้ก็จะมีเบนจามินทาฮิโรวิชยืนคู่กับลาเดคูนิชมิดฟิลด์จากเฟเนบาเช่ที่จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับและกับราคาไมกันที่เปิดมาในตอนนี้ครับจาก rate ราคาแรกที่เปิดมาในราคาที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองแต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาโดยก็ไหลไปอยู่ที่ราคาสองลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ครับถ้าเราทางฝั่งทีมทีมชาติอังกฤษ rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แต่ถ้าอยู่ทางฝั่งทีมเยือนบอสเนียในตอนนี้ rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา สองจุดศูนย์สี่ ในตอนนี้นะครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงมาในทางฝั่งของเจ้าถิ่นมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าจากราคาที่ก็ได้มีการปรับตัวไหลขึ้นมาในตอนนี้ถ้าเราจะดูจากอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแล้วทางฝั่งของโต๊ะพนันก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นทีมชาติอังกฤษก็น่าจะมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่านะครับแต่กลับในมุมมองของผมเองผมก็ยังคงคิดว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพสิงโตคำรามในช่วงสามเกมหลังผลงานของพวกเขาก็ยังสะดุดอยู่ไปพอสมควรครับและแม้ว่ากับผลงานของทางฝั่งบอสเนียพวกเขาจะพลาดท่ามาในสี่เกมหลังสุดก็ตามแต่กับราคาที่ให้มาในตอนนี้ผมก็ยังคงมองว่ามันก็ดูสูงเกินไปครับเพราะไม่แน่ถ้าทางฝั่งของทัพสิงโตคำรามจะเอาชนะไปได้ในเกมนัดนี้ซึ่งกับสกอร์ที่ก็น่าจะยิงได้ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ไม่น่าจะยิงเกินขาดสองประตูขึ้นไปได้ในเกมนัดนี้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ยูบอสเนียเชียร์ได้ครับ และก็มาถึงในเกมคู่ที่สี่ครับโดยทางฝั่งทัพอีซีเหล็กเยอรมันก็จะเปิดรังเหย้าของเนิร์นแบร์กโดยพวกเขาก็จะรับการมาเยือนของยูเครนซึ่งกับราคาไม่กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพอินทรีเหล็กเยอรมันในตอนนี้หากเกมที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกมในการอุ่นเครื่องทั้งหมดห้าเกมนะครับโดยผลงานก็แบ่งเป็นการเก็บชัยชนะจากฝรั่งเศสกับฮอลแลนด์ไปได้สองเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกมครับซึ่งกับผลงานในสองเกมหลังทัพอินทรีเหล็กเยอรมันก็บุกไปเอาชนะฝรั่งเศสมาได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์และก็ปิดท้ายด้วยการเปิดรังเอาชนะอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับก็จึงทำให้ผลงานในสามเกมหลังสุดกับการเฝ้ารังทัพอินทรีเหล็กเยอรมันก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสองเกมครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างยูเครนในตอนนี้ครับผลงานจากห้าเกมที่ผ่านมาทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังไม่เคยแพ้ใครมาแม้แต่เกมเดียวเช่นกันโดยผลงานที่ออกมานั้นก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งเกมครับและกับผลงานในสามเกมหลังสุดยูเครนก็ยังมีเกมที่เปิดรังเจ้าให้กับทางด้านทีมชาติอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็เอาชนะบอสเนียกับไอซ์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์เดียวกันสองประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกมครับซึ่งสถิติที่น่าสนใจของทางฝั่งทีมเยือนอย่างยูเครนในตอนนี้ครับเจ็ดเกมหลังสุดที่ลงสนามทางฝั่งของยูเครน ก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง เจ็ด เกมติดต่อกันครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของเกมคู่นี้ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นเยอรมันนั้นก็ทำผลงานได้ดีกว่า เพราะจาก ห้า เกมในการเจอกันที่ผ่านมาทัพอินทรีเหล็กเยอรมันก็สามารถเก็บชนะไปได้ สาม เกมแล้วก็เสมอไป สอง เกมครับ แต่กับผลงานในเกมนั้นล่าสุดที่เจอกันทัพอินทรีเหล็กเยอรมันก็เป็นฝ่ายเปิดรังเสมอให้กับยูเครนไปในเกมกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสาม ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ครับ และสำหรับกับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่น จากการคุมทีมของจูเลียนเนเกลมัน ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งาน สอง ตัวผู้เล่น จากทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างอเล็กซานเดอร์พราฟโรวิชและจามาลมูเซล่าโดยที่ในเกมนี้ก็น่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยถ้าดูจาก line up ในตอนนี้แล้ว ตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะมาจาก สอง ทีมใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นครับ โดยผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ก็ยังคงใช้ทางด้านมาริโอนอยเออร์ โดยที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นทางด้านโรบินคอปยืนคู่กับโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมจากทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยที่คู่มิดฟิลด์กองกลางในเกมนัดนี้ ก็จะเป็นทางด้านโรเบิร์ตอาดิชยืนคู่กับอินคายกุโดกัน โดยที่ สาม ประสานในแนวรุกก็จะเป็นฟอเรนเวสเลลอยซาเน่และมิดฟิลด์ตัวเก๋าจากไบเยิร์นมิวนิกอย่างทางด้านโทมัสมูเลอร์ซึ่งก็จะมีศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างไคฮาแวร์ตจากทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง คอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเองในเกมนัดนี้กุนซือของพวกเขาอย่างเซอร์เกย์เลบรอฟก็จะนำทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ โดยที่กองหลังตัวหลักๆที่จะลงสนามก็จะเป็นอิลิยาซาบันยีเซนเตอร์แบ็กจากบอร์นมัธโดยที่ในเกมนัดนี้ก็จะยืนคู่กับไมโคลามิชิฟเยนโกเซนเตอร์แบ็กจากชาตาโดเนตโดยที่อีกหนึ่งรายก็จะเป็นแบ็กซ้ายอย่างวิทาลีโมลานิโกจากทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ โดยที่แผงมิดฟิลด์ในเกมนัดนี้ก็จะเป็น สามประสานอย่างลูสลานมารินอฟสกี้เฮเรสุดาคอฟและโอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกมิดฟิลด์จากทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลส่วนในตำแหน่ง สามประสานศูนย์หน้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านมิคาโลมูดิตจากเชลซีวิกเตอร์ซิการคอฟจากคิโรนาและอาเตมดอบบิกดาวซันโวจากคิโรนาเช่นกัน ที่จะได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ และสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพอินทรีเหล็กเยอรมันเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ในตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าสี่ ครับ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนยูเครนในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับ กระแสที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างยูเครนครับ ที่ในตอนนี้ก็มีการเอ็นเอียงกับกระแสไปมากกว่าในตอนนี้ครับ แม้ว่ากระแสกับทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนอย่างยูเครนก็จริงนะครับ แต่ผมเองก็ยังคงมองว่ากับการที่ทางฝั่งของทัพอินทรีเหล็กเยอรมัน ที่พวกเขาได้เล่นในรังในเกมนัดนี้ ก็น่าจะเป็นการที่ทำให้เขาได้เปรียบออกมามากครับ แถมกับผลงานในช่วงหลังๆ ก็ยังดีดฟอร์มของตัวเองขึ้นมาได้ดีอีก และยิ่งไปกว่านั้นครับ กับผลงาน head to head ในการเจอกันส่วนใหญ่ ทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพอินทรีเหล็กเยอรมัน พวกเขาก็มักจะทำผลงานได้ดีกว่าของทางฝั่งยูเครนเสมอ ดังนั้นกับเกมในคู่นี้ครับ ผมก็ขอไม่คิดนาน ขอเลือกจิ้มอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเยอรมัน กับราคาไม้กั้นที่เปิดมาให้ในตอนนี้ในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะมองดูๆแล้วเจ้าถิ่นเยอรมันก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะยูเครนไปได้ กับสกอร์ที่ให้ในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทางฝั่งทัพอินทรีเหล็กเด็ดกว่าครับ และก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้นะครับเราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดทั้งสี่คู่ที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนครับเกมคู่แรกครับยิบรอลตาร์จะพบกับทางด้านสกอตแลนด์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้อยู่ทางฝั่งของสกอตแลนด์กับราคาที่ให้ต่อไปที่ราคาสามลูกครึ่งครับ เกมคู่ที่สองโครเอเชียจะพบกับทางด้านมาซิโดเนียซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนมาซิโดเนียโดยก็ให้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นไปที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครับ เกมคู่ที่สามทีมชาติอังกฤษจะพบกับทางด้านบอสเนียซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนบอสเนียโดยก็ให้รองไปที่ราคาสองลูกในเกมนัดนี้ครับ เกมคู่ที่สี่เยอรมันจะพบกับยูเครนซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเยอรมันโดยให้ต่อทางฝั่งทีมเยือนยูเครนไปที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับ และหากพี่ๆท่านใดนะครับมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลวิเคราะห์เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือก็ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ